ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย และช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ มือนี้แอดก็ได้มาแสดงความยินดีกับพ่อตาทองสุขเนาะค่ะก็เข้าหกเจ็ดเต็มๆเนาะค่ะบนเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังจากพ่อตาเลยค่ะ
ปิ่นนะคะพี่น้องคะ
ไม่จริงกลับ
ค่ะ ไม่มีกลับนะคะ
นาน
เข้าตรงตรงๆสุดยอดสุดยอด
นะ
เรารุ่นนะ
อืม
เออ
เชื่อหรือเปล่า
เชื่อพ่อตา
ทุกงวด
เชียร์
เชื่อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ค่ะ ตบมือให้คุณตาแสดงความยินดีกับคุณพ่อตาทองสุขหน่อยค่ะหกเจ็ดตรงตรงๆเล
แปดหกเจ็ดโอ้ค่ะ ดีใจพ่อดีใจดีใจ
ย
นาน
ค่ะ ดีใจน้ำโอ้เห็นกระเจ้าขึ้น
เราเรียกไม่ผิด
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ถูก
อืม ค่ะพ่อ
แค่สามตัวทั่วไม่ถูกแล้วก่อน
ใช่ดีหกเจ็ดตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ตรงๆ
ก็ย้อนฝันมาได้ป่าคอคอไม่เก็ต
เฮ้ย
เฮ้ยเก็ตอีหลี
ยังไงอันฝัน
บ่บ่มีเก็บ
ปลาคอไม่เก็ต
ปลาคอพี่เกด
เออแล้วว่า
ถูก
ไม่เก็ตแท้ๆเก็ต
นอนรับเราเหมือนนั่น
เนาะนอนรับแล้ว
พี่น้องเสียเมื่อประเทศเลยล่ะ
อืม
เนี่ย
สบายใจเนาะ
เรียกอาจารย์ตาสุขเขาไม่ขายก็ว่า
ค่ะ
ขายนี่มึงจะถือเรียบร้อย
ค่ะ สุดยอดเนาะพ่อเนาะ
สุดยอด
อืม
ดูเยี่ยมหามาพอด
อืม
ทุกจังหวัด
ค่ะสุดยอดพ่อสุดยอด
เยี่ยมอ่ะ
ค่ะ
เมื่อเสียชาติต่ำบักงูเถอะว่าจะได้
ป้าดยายเย็น
เห็นไหม
อ่ะ
นี่ก็ถือกลายแท้
อืม
ออกศูนย์สามนี่มันก็เรียกเข้าเยอะแล้วเนาะ
หกหกเจ็ดหนึ่งหมื่นขึ้นหนึ่งหมื่นปวดอ่ะ
พูดอะไร
หนึ่งหนึ่งหมื่นโตเด้
อ่ะ
นี่เมื่อหลายตัวเรียก
ซื้อหมดอ่ะแปด
ค่ะ แม่นอยู่พ่อ
แปดหมื่นปวดอ่ะ
แล้วอีกอย่างนึงมันเข้าตัวตรงไม่ได้เข้าตัวกลับ
ตัวสอง
มึงเนี่ย
ไม่ดีกว่า
ซื้อเบิดจังซั่นน่ะเพิ่น
ค่ะ ก็ดีใจโอ้ดีใจก็พ่อตาแห้งโอ้
แปดหมื่นตรงๆเลยนะคะหกเจ็ดนี่
ย
โอ้
ก็ลง
ยสี่ตรงตรง
ว่าโอเคคือกันเออค่ะได้
บ่ว่าจะเต้นแฮมนี่ขาหักเต้นมาไหนอ่ะ
อืม
ว่าหนาบ่เป็นมันนี่เป็นทำไมเลยนั่นจริงไหม
ค่ะ ค่ะจริงพ่อ
ดังทั่วประเทศเลยแล้ว
ดังทั่วประเทศแล้วทั่วโลก
ทั่วโลก
ทั่วโลกถึกอีกถึกอีก
ทุกยี่
ถูกทุกคน
ทุกวัน
เอ้ย
ถึงใจก่อนนะ
ละ เตรียมเตรียมไม้ไว้เจ๊
มันว่าแล้วเรียกว่าเดี๋ยวหกอยู่ดอกแม่นี่ดี
แม่นี่ดิ
สิได้แก้ไม่ขึ้นและบัดเนี่ย
ยังอีหกอยู่
เอออันพิมพ์
บ่ได้ซัวบ่ได้ซัวไม่
บริษัทเตรียมไว้
บ่ได้ซัวซ้ำ โอ้อัน
พิมพ์พิมพ์พารวย
ปูปูน้องรักเลขติดแล้วเขาเลย
ค่ะ
มันโลกศูนย์สามตัวใจ
เบิ่งเบิ่งเลขติดปูน้องรักเขา
ยังหกอยู่ดอกได้ยินบ่ได้ยินบ่วะเออยัง
น้องรักเขาเลย
อืม
หกอยู่ดอก
ค่ะ
แม่นี่ดี
พิมพ์
ค่ะ
เขาเลขติด
พิมพ์ให้แม่ด้วย เอาไม้กลับคืนไป
เออ
เออ
เตรียมไว้มาแล้ว
ไม้ ไม้อยู่ไหนเอาคืนกลับไปเออ
เอา ไป
ตัวเราของพ่อตาเขาตรงตรง
หกเจ็ดที่มันต้องกลับ บอกเขา
ค่ะ
คือคนว่าเก่งแม่นี่
สิได้แก้ไม่ขึ้นตัวบานไปอ้อยไฟ
ค่ะ อ่า
อ่าเห็นไหมถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
อันนี้อันนี้อันนี้ยก
เรียกคือที่บอกมันต้องออกเงือดบ่
โอ้ยกินไปกินแล้วเผ็ด
คือที่บอกมันต้องออกคือบอก มันที่มาปะแหละ
อืม โอ้ ดีใจนะอีพ่อเรา
นั่นเห็นบ่ประการบ่ถูกก็
คลองแม่น
เบิ่งหน้ากันสั่นหันบ่เคยเห็น
คลองตำนาน ถูกอีกถูกอีกถูกอีกเออถูก
ทุกนี้
คือเบิ่งหน้ากันแบบนั้น
ทุกงวด
ได้การ
แม่นได้การได้การบ่บ่บ่เสียชื่อเสียง
ศูนย์สามก็มีศูนย์สาม
อ่า
เขาสาเรียกบ่ถือเห็นบ่
แม่นห้าเอาใส่กันบ่ถึก
นี่
ตัวบักใหญ่หนึ่งคือบ่เอาไปใส่ศูนย์เอาใส่หาเนาะพ่อเนาะผิดพลาดเนาะถ้าใส่
อุ้ยเนาะ ผิดเปล่า
ถ้าถ้าใส่ศูนย์นี่สิถือทั้งบนทั้งล่าง
เลยบ่เกินสามเกินหกยังบอก
แม่น แม่นโอ้แม่นดีๆแม่นดีๆเพราะว่าระวังบักเก็ต
เนี่ย
บักโคกบักโคกบักเก็ตมาคู่กัน
เดี๋ยวไม่ออกลูกให้ไม่อ้อยเดี๋ยว
ถูกต้อง
อ่าสุดยอดเนาะพ่อตาเนาะ
โอ้บ่เสียค่ารถมาตัวนี้
อ่าอุ้ย
ลืมกันเหรอบ่
บ่ได้มันจังไดก็ต้อง
แน่นอน
เอานอนตื่นไหม
มาเป็นกำลังใจให้พ่อตาคือเก่านะ
เอานอนตื่นไหม
อืม
โอ้ยยังยันแล่นไปก็บก โอ้ถือครับ
อ้าว
ค่ะ
ถือครับเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
จับหัวฟันก็ครับเรียก
ค่ะอืม
ค่ะ
เงืดบ่
เงิดเงิดเงิดเงินแล้วเงินอีกพู้นแหล้ว
เงืดแล้วเงืดอีก
เนาะสุดยอด
บอกมันจะมาตัวนี้มีมีมันเกินหกเกินสามเกินห้าแม่นอี
สุดยอด แม่น แม่น
นั่น
อืม
มักห้าสามเนี่ย
ค่ะ
ก็หกสาม
เห็นบ่
ค่ะ
อืม
บินบินแรกเราวงกลมหกเจ็ดให้มังเกิงเลย
อ่าแม่นแม่นแม่น
ที่ที่ที่รู้ว่าถามอย่าว่าไอ้รถตัวอย่างนะ
อ่าอ่าอะไร FC เขาส่งมาให้เขาเบิ่งบ่ออก
ใบแรก
เดี๋ยวมาถามพ่อตา
ออกให้แม่นี่
แล้วนั่นแหละ
กลุ่มไม่อีหยังขึ้น
ได้กัน
สู้ไปเอาอืมโทรศัพท์อยู่เทั้งรถไหมแม่จะบาดเลย
ว่านี่แม่อันนี้
ค่ะโอ้กะมื้อนี้เฮากะดีใจพ่อตาเฮาก็ตามต่อกัน
ต้นนี่บอก
เนาะพ่อเนาะ
ต่อไปเลยเมื่อหน้าตรงไหมถึงอีก
ไหนถามมา
เออถึงอีกฮะ
ค่ะ
ถึงอีก
เออสุดยอดเกินพ่อตาเฮาบ่มีแล้วเนาะ
เชื่อหรือไม่เชื่อวะ เชื่อไม่ได้เชื่อ
เออสุดยอดสุดยอด
เรียกร้อยตัวคัดไม่ได้ซ้ำนี่แล้วจะเนาะ
เนาะสุดยอดสุดยอด
จ้า
ที่หนูอ้อถามใหญ่ไหมหนูอ้อถามว่าไอ้รถตัวหยังตัวหยังเราบินแหลกแล้ววงให้มังเกิงเลยบินแหลก
เออ ค่ะแม่นแล้วมองวงตัวนั้นเลย
วงตัวนั้นเลย
ค่ะ เพราะว่าช่องใน VIP กะขอแสดงความดีใจนำพี่น้องอยู่ใน VIP หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งใน YouTube เนาะค่ะ
อืมน่า
ค่ะเพราะว่าก็สิได้โชคได้หมันผู้ศรัทธาเชื่อมั่น
ถูกต้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังบอก
ก็ได้ น่านเนาะพ่อตาเนาะ
ถึงงวด
อืม
บ่เสียตัวแล้ว
นะ
ถึงงวด
สุดยอดสุดยอด
บ่เสียก็แล้วไปนานเห็นไหมถูกอีกทุกงวด
จ้า
ค่ะ
มึงเสียทุกทุกทั่วประเทศทุกตำบลทุกอำเภออีกนานเห็นไหมโทรมาถามก็
เย้
ครับได้
ถือพระพระมาถามก็ถือ
ได้หกเจ็ดหนึ่งร้อยครับเปอร์เซ็นต์แล้วหวะ
ด้วย
อืม
เออ
แน่นอนเลย
ผู้ผู้หันซื้อเมดหลายดีแล้วผู้หันส่งมาให้มึง
เอาเบิดเงินบ่
เมดตัวละหมื่นเมดแปดหมื่น
ถือบ่
ถือหกเจ็ดมัง
บุ้ยถือครับตัวแน่เลย
มันก็สิตัดเด่นอยู่ละ
เห็นไหมบ่กลับพอคือปวด
อืม
จะได้สั่งเนาะ
ตรงๆเลย
จ้าสุดยอด สุดยอดพ่อตา
น่ารักน่าชังที่เลย
น่ารักน่าชัง
เนาะ
โอ้ ดีใจน้ำพ่อตา ดีใจน้ำพ่อตา
ออกศูนย์สาม
อ้าว ไม่อยากคืออะไรเนี่ย
ตัวแก่แล้วออกห้าสามแค่นี้เนาะ
เอาเบิ่งอยู่ทั้งหมดเต็มเลย
โอ้ยนาย
ได้ ได้ศูนย์สามสามศูนย์
อืม
น่าเห็นไหมถึงตบมือครับประเทศแล้ว
อืม
ตบมือแล้ว
อืม
ตบมือครับประเทศแล้วทั่วประเทศตบมือโคบพวกปันฮึบฮึบแล้ว
ก็มี มีหลายมีหลายสำนักที่ได้โชคได้มาเนาะพ่อเนาะค่ะ หลายค่ายเนาะค่ะทั่ว
ถูกไหมเนี่ย เชื่อหรือเปล่า ถูกจริงๆนะ
ถูกจริงๆมาแล้ว
พุ่นน่ะ
เยอะเยอะ
โอ้เสียดายคันจับคู่บักเอาบักอันไม่มาด้วยกันสามตัวยังไงไปใส่บักศูนย์ใครแหม่เขาใส่บักหาเนาะพ่อเนาะโอ้ยผิดพลาด
ไม่มาด้วยกัน
เนาะ
ไม่มาเชื่อ
อื ม
อยู่ในฟอร์มสาม
อืมค่ะ
ไม่จริงหรือไม่จริงบ่เกินสามเกินเก้ายังบอกเลย
ตอนแล้วเพราะว่าเพิ่นสิมาให้หมดเลย
ค่ะอืม
นั่น เอาไปใส่คู่พูน
อืม
ซื้อขั้วหมาซื้อขามหากันก็ยังบอก
อันแล้วสิว่าว่าน่าสิไฟตก
ค่ะ สุดยอดก็ถือว่าเมื่อนี้ก็ดีใจน้ำพ่อตามาเป็นกำลังใจพ่อตาว่า
ฮัลโหลค่ะพี่
โอ้ย
พี่ถึกเลขบ่
คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่าที่มาเป็นกำลังใจให้
โอ้หนู
ถึก
ค่ะ
หนูรถจ้า
ถึกบ่ต้องกลับ
อ่า
รจนา
ค่ะ
เมียบ่ได้ถือ
ถือว่า
เออถึงก็บอกพี่เขาเต็มเต็มๆเลย
ถือว่า
ค่ะ
เต็มเต็ม
ค่ะ ถือว่าสุดยอดของพ่อตา
เห็นไหม
งวดหนาวไหมงวดหนาว
เฮา
เรียกมาหลายตัวด้วย
ไหมไอ้
ค่ะ
เรียกมาหลายตัวซื้อง่ายยังบอก
ค่ะ
เขาเขาเลขกัน
งวดหน้าที่อีกนะพ่อตาเนาะเฮา
อีก
เต็มๆเลย
ถือ
ถืออีก
เราบ่ค่อยพร้อม
อีกเนาะค่ะพ่อ
แล้วก็บักมา
จ้าจ้า
ไม่มาด้วยกันเงือด
บักบ่
แม่
แห้ง
ยังคล้องสถิติมาได้ตั้งแต่โดนปีแล้วเนาะพ่อ
จ้าจ้า เดี๋ยวเอานั่น
ไม่มาด้วยกัน
เนาะ
พี่เขามาในเฟซหนู
เงือดบ่
บ่ต้องลงทุนเลย
ก็ได้ไปแล้วหนูหนูสิส่งรูปให้
บ่ต้องไปซื้อ
ค่ะ
เมืองพี่จะเข้าใจ
บ่ต้องลงทุนเลย
ซื้อข้ามหากัน
ซื้อขามหากันได้พ่อตาก็เว้าอยู่ว่า
พี่พิมพ์พิมพ์เฟซเขามาหาหนูก็ได้หรือรับเป็นหมู่
จิลอยหากัน
ซื้อขามหัว
ค่ะขามหัวได้
เนี่ยมันคืออะไรส่วนเนี่ย
รจนา
ค่ะก็ถือว่ายังยังมาตามเป้าหมายเนาะ
เห็นไหม
จ้า
พ่อเนาะ
จำประมาณ
กาเว้นเว้นวรรคเทื่อนึงพี่แล้วก็ชาข้างล่าง
อืม ค่ะก็โอ้ดีใจพ่อตาดีใจแห้งโอ้คักคักคักจนเฮียแตกเฮียแตกแล้วดิแก
นะ
จ้าว่าเป็นหยังจ้าจ้า
คุณหนึ่งรุ่นกันกระโดดวันชอบคนเช่น
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กระโดด
เอออ่า
เยี่ยม
ถือว่าสุดยอด
ผู้
เชื่อ
ผู้หมวดกระทือ ผู้หมวดอยู่อำเภอเพชรนะ
เชื่อ เชื่ออีก
บ่หูแล้วก็เลยบอกผู้ตำตำรวจอำเภอเพชรกระถือ
เกิดภาษา
สุดยอดสุดยอด
หรือว่า
อืม เพราะว่า
บ่ถือแค่ลังหัว
ค่ะบ่ถึงแต่ละขวเพราะว่า
ก็หมาหน่อย
กลับมานะ บ่ถึงแต่ผู้บ่ซื้อ
เป็นหมาหน่อย
เออเย้
มันเป็นหมาหน่อย
อ่า
พ่อ
มันเป็นนักหัวเด้อ
บ่ถึง
ถูกไหม
เอ๊ะเขาเป็นหยัง
อ่ะ
สิเป็นอีหยังมาหน่อยก็หลังหัว
ถูกไหม
ก็สิบ่บ่ถึงแต่อั่นบ่ถึงแต่ผู้บ่ซื้อ
ถูกไหม บ้านสัมเป้าถืออีกแล้วเมื่อบ้านอีกสัมเป้าเขามาถามว่า
ตบมือตบมือลูกเอฟซีหน่อยตบมือ
เก่ง
ชื่อบอกธรรมสามเป้าว่าต้องกลับเด้อขันกลับคือคนบ่เก่ง
อืม
บอกเขาชื่อไปเลยบ่กลับอีหลีคือคนบ่เก่งว่าซั่นเนาะโอ้สมความปรารถนาอย่างคือคนบ่เก่ง
จ้าอืมเพราะว่าระดับอีหลีแบบ
ได้รับไหม
บักบ่มาน้ำกันนี่พี่น้องเอ้ยเป็นขวัญใจเลยเด้อบาดนี่ค่ะบ่ว่า
เอากระดาษออกก็ไปแบบ
คลิปใดเป็นคลิปใดคำว่าบ่มาน้ำกันบ่ต้องลงทุนเสียให้ยากค่ะ พี่น้องค่ะ
งาน
เนาะพ่อ
อุ้ย
บ่ต้องไปซื้อ
มั่นใจ
ถิ่มมันนิ่มมันยังไม่เหลี่ยม
เออถ้าบ่มานี่บ่ต้องลงทุนเลยเลขตัวบ่มาน้ำกันนี่คือเป็น
มันเหลี่ยม
ยอดเยี่ยม
พระเอกตลอดกาลเนาะพ่อตาเนาะ
ยอดเยี่ยม
แพ้เปิดไปล่างเงียวเนาะ
อย่าไปซื้อ
เขาก็บอกว่าเอาไปถิ่มลูกไปถิ่ม
ค่ะ
เห็นไหม
ยางถิ่มได้เหี่ยว
ค่ะ
แต่เขาพอทาย
ยอดเยี่ยมดี
ย่านพ่อ
แล้วจะบางที
บ่ใกล้
อันลูกเด็กเก่า
แม่ความจริงมันยิ้มมันนักกินเบียร์มันยิ้มมันถิ่ม
เก้าโอ้ใกล้แล้วค่ะ
บู๊
เลย
เก่งเนาะ
ขนาดปลา
เก่งเก่งเก่ง
ทอด
งวดหน้าก็สิได้เป็นพระเอกอีกได้บ่เนี่ยขวัญใจประชาชนว่าซั่นฟู้
ทอดปลาอยู่กับเขาเมื่อเช้ามันก็มื้อเช้ามานางเนาะปลาเป็นตูเนาะ
สุดยอดสู้ซบโปรโมทไว้เลย
ย่างปลามัน
ดังทั่วโลก
เมื่อเมื่อนี้เมื่อนี้ตอนสรุปตัวเลขกับขวัญใจประชาชนมาอีกแล้ว
แต่ปลาทอด
ที่มันต้องกลับที่มันต้องกลับ
ค่ะ
ยอดเยี่ยม
ค่ะ
เนื้อทิพย์
ค่ะ
บู๊คือเข็ดได้วะเขาเงินมาด้วยกันเฮ็ดได้เขาเนาะ
อืม
ไม่มาด้วยกันเฮ็ดได้เขาก็ถามหลายคน
ค่ะ
เฮ็ดได้ว่าซั่น
ค่ะ
เฮ็ดได้นี่เขาเงินไม่มาด้วยกันคือเฮ็ดเป็น
ค่ะบัดนี้เฮาก็สิได้ เน้นตัวที่ว่าถ้าเลขบ่มานำกัน ก็คือว่าพี่น้องก็บ่ต้องลงทุนแม่นค่ะ
ก็ไม่ต้องซื้อ เฮ้ยเสียมเสียเงินยังบ่หรอ
ค่ะ
ได้เปรียบ
ค่ะบัดนี้ บัดนี้ก็สิขอแสดงความดีใจกับพ่อตาแล้วบัดนี้ก็
งวดหน้าว่ากันไหมอันงวดหน้าบนตัวนี้เด้
งวด แม่นเอาเอาตัวใหม่ <laughs> ถืออีกนะเอาถืออีกถืออีก
ถึงเย้
คือว่าค่ะ
ห่วย
วันนี้ทางทีมงานก็
งวดหน้า
แม่แม่แม่โทรศัพท์เนี่ย
ขอบคุณพ่อตาเด้อก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านเนาะค่ะ
เห็นไหมถือก็ถือ
ค่ะ
เล่มไงตัวฟ้องงวดนี้บอกเรา
ค่ะ ค่ะพ่อตาคะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืมเดี๋ยวคิด.